บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันตะบิฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้เราได้มีชีวิตมาอยู่จนกระทั่งถึงวันนี้ซึ่งเป็นวันวุกูฟนะครับเป็นวันที่ผู้ที่เดินทางไปทำฮัจญ์นั้นเข้าไปพักไปพำนักไปวุกูฟณทุ่งอาราฟะห์ไปขอดุอาอยู่ที่นั่นนะครับในวันนี้นะครับ <coughs> ก็คนที่ไม่ได้ไปทำฮัจญ์อย่างพวกเรานะครับและอีกหลายๆคนก็ให้ถือศีลอดกันนี่คือคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันอีดิลอัฎฮานะครับเป็นยามุนนะฮรีเป็นวันเชือดกุรบาน นะครับอันนี้ก็เป็น ตัวบทที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ส่วนใครจะตีความแบบไหนอย่างไรอันนั้นก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่แต่ละคนนะครับก็ตัดสินใจกันเอา <coughs> แต่ที่สำคัญที่สุดขอให้เราได้รู้เอาไว้นะครับว่าทุกคนต้องรับผิดชอบตัวเอง ต้องรับผิดชอบกับการกระทำของตัวเองต้องรับผิดชอบกับการตัดสินใจของตัวเองนะครับไม่มีใครมารับผิดชอบร่วมกับเรา นะส่วนในวาทกรรมที่คนในสังคมอุลามะก็ดีผู้รู้ก็ดีนะครับโต้กันไปโต้กันมานั่นก็เป็นเป็นการใช้คำพูดบางคนก็แสดงสีหน้าท่าทางเยาะเย้ยถากถาง นะครับก็เป็นสิ่งที่เขาต้องไปรับการสอบสวนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเองในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับ นั้นการกระทำใดๆก็แล้วแต่นะครับถ้าเราทำด้วยความอิคลาสด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาชนะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะฝ่าฝืนบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มีเจตนาที่จะทำตาม นับสู่ของตัวเองแล้วเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาน่าจะเป็นผู้พิจารณาเองนะครับถ้าเราไม่ได้ฝ่าฝืนแต่ถ้าเรามีเจตนาที่จะเอาชนะเจตนาที่จะฝ่าฝืนเจตนาที่จะ ทำตามความต้องการของเราโดยที่ไม่คำนึงถึงความถูกต้อง เราต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วล่ะนั่นนะครับพี่น้องครับ <coughs> อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราในอัลสุเราะห์อัลฮัจญ์นะครับถึง <coughs> การที่เรานั้น ให้ความสำคัญกับพระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เกียรติต่อข้อห้ามทั้งหลายต่างๆของพระองค์ที่พระองค์ได้ห้ามเอาไว้อันนั้นเป็นสิ่งที่ <coughs> เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่าจะตอบแทนให้นั่นเองนะคือเท่ากับเราให้น้ำหนักให้ความสำคัญกับคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเมื่อเราสั่งอะไรกับใครสักอย่างหนึ่งนะนะคนที่อยู่ใต้ปกครองของเรานะแล้วเขาเชื่อเราเขาทำตามนะครับเราก็จะมองว่าเออเขาให้เกียรติกับคำสั่งของเราเขาให้ความสำคัญกับคำสั่งของเราเขาให้น้ำหนักกับคำสั่งที่เราได้สั่งเอาไว้นั่นเอง <coughs> เหมือนที่อัลลอฮ์บอกกับเรานะครับที่รอซูลบอกกับเรานะครับว่าให้มาละหมาดกันที่มัสยิดนะสำหรับผู้ชายและเราให้เกียรติกับสิ่งที่ท่านรอซูลห้ามเอาไว้สั่งใช้เอาไว้เราปฏิบัติตามนั่นคือการที่เรานั้น <coughs> เชื่อฟังแล้วก็ให้เกียรติต่อ สิ่งที่ท่านรอซูลได้สั่งไว้นั่นเองนะอัลลอฮ์บอกว่า วะมายุอัซซิมฮุรุมาติลลาฮิ ฟะฮุวะค็อยรุลละฮูอินดะร็อบบินะอัลลอฮ์บอกเช่นนั้นแหละและผู้ใดให้เกียรติต่อข้อห้ามทั้งหลายของอัลลอฮ์มันก็เป็นการดีแก่เขาณที่พระเจ้าของเขา นะครับ คือเราปลีกตัวออกจากข้อห้ามสิ่งมั่วซั่วต่างๆนั้นเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวสิ่งที่เป็นบิดอะห์สิ่งที่เป็นการต่อเติมในศาสนาทุกเรื่อง นะครับเน้นคำว่าทุกเรื่องเลยนะไม่ว่าจะมีคนทำมากมายสักขนาดไหนก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นผิดก็คือผิดมันเป็นสิ่งที่ต่อเติมในศาสนามันก็เป็นบิดอะห์ นะครับจะพูดให้สวยหรูอย่างไรจะใช้วาทกรรมแบบไหนอย่างไรของผิดก็คือของผิดของห้ามก็คือของห้าม นะครับเหมือนแกงบูดนะพี่น้องนะครับ มันบูดแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นมันก็เป็นแกงบูดกินเมื่อไหร่ก็กินไม่ได้นะมันเป็นของเสีย เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่สำคัญนั้นอัลลอฮ์ถึงบอกว่าและผู้ใดให้เกียรติต่อข้อห้ามทั้งหลายของอัลลอฮ์มันก็เป็นการดีแก่เขาณที่พระเจ้าของเขานะครับวะฮิลลัตละกุมุลอันอามุอิลลามายุลาอะลัยกุม นะครับอัลลอฮ์บอก อ่าและปศุสัตว์ทั้งหลายได้เป็นที่อนุมัติแก่พวกเจ้านะครับได้เป็นที่อนุมัติเว้นแต่บางสิ่งที่ถูกบอกกล่าวไว้แก่พวกเจ้านะ ปศุสัตว์ก็คือสัตว์ทั้งหลายที่อัลลอฮ์สร้างมาเนี่ยเป็นที่อนุมัติอูฐวัวควายแพะแกะนะช้างม้าพวกนี้เป็นที่อนุมัตินะ เป็นที่อนุมัตินะครับ ให้เราได้รับรู้ว่าเว้นแต่บางสิ่งที่ถูกบอกกล่าวเอาไว้แก่พวกเจ้าบางสิ่งที่ถูกห้ามนะครับเช่น พวกสุกรเนี่ยพวกสัตว์ที่มีเขี้ยวมีเล็บจับเหยื่อเนี่ยนะ พวกนี้นะครับเป็นสิ่งที่ถูกห้ามเอาไว้นะครับหรือสัตว์ที่ตายเองสัตว์ที่เป็นโรคระบาดตายนะหรือสัตว์ที่ถูกเชือดโดยไม่ได้กล่าวนามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกห้ามนะครับ อัลลอฮฺบอกว่าฟัจตานิบุริจซมินัลเอาฟัจฟัจตานิบุฟัจตานิบุริจซมินัลเอาซานิวัจตานิบุกาลซูรนะครับอัลลอฮฺบอกดังนั้นพวกเจ้าจงปลีกตัวให้พ้นจากความโสมม นะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺบอกว่าจงปลีกตัวให้ห่างจากความโสมมหมายถึงสิ่งที่เป็นการกราบไหว้รูปเจวิตต่างๆรูปเคารพบูชาต่างๆให้ออกห่างอย่าเข้าไปอย่าได้เข้าไปเกี่ยวข้อง นะครับซึ่งหมายถึงเจวิตทั้งหลายแล้วก็จงออกห่างจากการกล่าวคำเท็จ ก็คือออกห่างจากการเป็นพยานเท็จนะไม่รู้เราก็บอกไม่รู้ไม่เห็นก็บอกไม่เห็นนะอย่าไปเป็นพยานเท็จนะไปสร้างความฟิตนะห์ให้มันเกิดขึ้นในสังคมนั่นเอง นะครับ <coughs> เราบอกอีกนะครับนะครับว่า <coughs> วะลิกุลอุมมะตินญะอัลนามันซะกันลิยัซกุรูยัซกุรมัลลอฮิอะลามาเราะซะกะฮุมมิมบะฮีมะติลอันอาม นะครับอัลลอฮ์บอกว่าและสำหรับทุกๆประชาชาติเนี่ยเราเนี่ยได้กำหนดสถานที่ทำพิธีกรรม นะครับสถานก็คืออัลลอฮ์บอกว่าเราได้กำหนดให้มีการมีสถานที่ทำพิธีกรรมต่างๆคือพิธีกรรมในการทำกุรบานในการทำอุฎฮิยะห์นั่นเองนะครับเพื่อพวกเขานั้นจะได้กล่าวพระนามของอัลลอฮ์ต่อสิ่งที่พระองค์ได้เป็นประทานเป็นปัจจัยชีพแก่พวกเขานะ นะเพื่อจะเราจะได้แซ่ซ้องสดุดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอย่างเช่นในวันพรุ่งนี้เป็นวันที่เราจะเชิดกุรบานกันนะครับเราก็มีการ ตัสเบียห์มีการ กล่าว ตักบีรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนะเพื่อที่จะแซ่ซ้องสดุดีต่อความยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ประทานสิ่งต่างๆเหล่านี้มาเป็นประโยชน์กับมวลมนุษย์นะครับให้ปศุสัตว์ทั้งหลายมาเราสามารถจะใช้งานได้แล้วก็ทำเป็นอาหารได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องระลึกถึงนะครับให้ความให้ให้ให้เกียรติแล้วก็ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลลอฮ์บอกนะครับนะว่าฟะอิลาฮุกุมอิลาฮุวาฮิดนะ ฉะนั้นพระเจ้าของพระเจ้าคือพระเจ้าองค์เดียว ฟะละฮูอัสลิมูวะบัชชิริลมุคบิตีนนะครับดังนั้นสำหรับพระองค์เท่านั้นพวกเจ้าจงนอบน้อมและจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้จงรักภักดีนอบน้อมถ่อมตนเถอะนะให้แจ้งข่าวดี นะนั้นคนที่ที่ให้เกียรติแก่พระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับใครที่ ยึดมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียว นะครับอัลลอฮฺก็บอกว่านะครับ จงนอบน้อมสำหรับพระองค์นั้นพวกเท่านั้นที่พวกเจ้าจงนอบน้อมและก็จงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่จงรักภักดีนะ จงรักภักดีตรงนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในอายะห์ต่อไปนะครับว่า อัลลซีนะอิซาซิกรุลลอฮุวะญะลัตกุลูบุฮุมนะคือบรรดาผู้ที่เมื่อพระนามของเรานั้นถูกกล่าวขึ้นหัวใจของพวกเขานั้นก็หวั่นเกรง นะทุกครั้งที่พระนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถูกกล่าวขึ้นเนี่ยหัวใจเขาจะหวั่นเกรงทันทีเขากลัวกลัววันที่เขาจะต้องไปยืนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันที่เขาจะต้องไปถูกสอบสวนแค่ได้ยินพระนามของอัลลอฮฺตะอาลานั้นหัวใจเขาก็หวั่นเกรงแล้วนะครับสำหรับคนที่มีความจงรักภักดีเป็นเป็นผู้ที่นอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวัศซอบรีนะอะลามาอาซอบะฮุมนะครับและบรรดาผู้ที่อดทน สมบัติอดทนต่อสิ่งที่มาประสบกับพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องความผิดหวังความล้มเหลวความสูญเสียต่างๆนะครับที่เขาได้รับที่เขาได้ประสบหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยนะต่างๆล้วนแล้วแต่นั่นแหละคือการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็บอกว่าวัศซอบิรีนะอะลามาอาซอบะฮุมและบรรดาผู้ที่อดทน สบัดอดทนต่อสิ่งที่ประสบกับพวกเขา วัลมุกีมิศอลาตะวัลมุกีมิศอลาติและบรรดาผู้ที่ดำรงการละหมาดนะครับวะมิมมารอซักนาฮุมยุมฟิกูนและจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยเครื่องชีพแก่พวกเขานั้น พวกเขาก็บริจาคนะครับอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกให้เรารับรู้ไว้นะครับว่าคนที่ เป็นผู้จงรักภักดีเป็นผู้น้อมน้อมถ่อมตนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเขาจะมีคุณลักษณะอย่างนี้นะครับเมื่อหัวใจเมื่อพระนามของเราถูกกล่าวขึ้นเนี่ยหัวใจเขาจะหวั่นไหวเลยหวั่นเกรงเลยเขากลัวอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆนะครับแล้วก็เขาอดทนเขาซอบัรต่อสิ่งที่มาประสบกับเขา นะไม่ว่ามันจะหนักหนาค่ะสาหัสแค่ไหนจะรุนแรงแค่ไหนเพราะ เขาเป็นกรรมสิทธิ์ของพระอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์สามารถจะทดสอบเขาอย่างไรก็ได้แต่ให้เขามีความซอบัรอดทนนะครับอย่าโวยวายอย่าตำหนิติเตียนนะครับซอบัรอดทนไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดก็แล้วแต่นะครับแล้วก็วะมุกีมิศอลาติแล้วก็ดำรงการละหมาดเหมือนที่เราพยายามรักษากันอยู่เนี่ย นะครับผู้ชายมาละหมาดที่มัสยิดนะครับ มันจะลำบากขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับเราก็ก้าวข้ามผ่านมาให้ได้งั้นท่านรอซูลบอกนะครับว่าผลบุญของการที่คนมาละหมาดที่มัสยิดโดยเฉพาะเวลา ซุบฮีแล้วก็เวลาอิชาเนี่ยนะครับมันมากมายมหาศาลถ้าเขารู้ถึงที่อัลลอฮ์จะตอบแทนให้กับเขาเนี่ยแม้จะต้องคานมาละหมาดที่มัสยิดเขาก็จะมากัน นะครับนี่คือสิ่งที่พระท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้เพราะฉะนั้นการให้เกียรติแก่คำสั่งของอัลลอฮ์การให้เกียรติแก่คำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญอัลลอฮ์บอกเรานะครับวะมายุติอิรรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์ใครที่เขาจงรักภักดีต่อท่านรอซูลเชื่อฟังแล้วก็ปฏิบัติตามท่านรอซูลเนี่ยฟะกอดอะตออัลลอฮ์เท่ากับเขาเนี่ยตออะตออัลลอฮ์แล้ว นะ อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ยืนยันนะครับบอกเราไว้นั่นเอง เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องให้น้ำหนักให้ความสำคัญชีวิตเรามันคนสองโลกจริงๆนะครับเราทิ้งมัสยิดไม่ได้ เราทิ้งการสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ตราบใดที่เรายังมีชีวิตมีลมหายใจอยู่เพราะวันหนึ่งเราไม่รู้นะครับว่าวันไหนที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเอาชีวิตเรากลับไปจากดุนยานี้เราต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้มันก็จะเป็นของคนอื่นไป เพราะนั่นคือการทดสอบจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนั่นเอง นะครับอัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่า ลายนาลลอฮุลุฮุมุฮะวะลาริมาอุฮะวะลากียนารุตักวามิงกุมนะอัลลอฮ์บอกนะครับว่า ในเรื่องการทำกุรบานเนี่ยเนื้อของมันและเลือดของมันเนี่ยจะไม่ถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อย่างใดนะ ไม่ถึงอัลลอฮ์นะ เนื้อและเลือดของสัตว์ที่ทำกุรบานนะไม่ถึงนะครับแต่ที่จะถึงคืออะไรนะครับแต่การยำเกรงของพระเจ้านั้นจะถึงพระองค์นะ อัลลอฮ์บอกไว้นะครับว่า วะลากินยานาลุตักวามิงกุมนะแต่การยำเกรงของพระเจ้าเท่านั้นแหละที่จะถึงพระองค์การตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราให้เกียรติกับพระบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราเสียสละส่วนทรัพย์สินส่วนหนึ่งของเราเพื่อทำกุรบาน นะครับอันนี้เป็นความเป็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเรานะครับที่จะแสดงออกมานั่นเองนะครับปีหนึ่งพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ริสกีเรามากมายขนาดไหนนะครับเราจะต้องคิดนะครับคิดคำนวณ บางคนนี่เขาคิดเลยนะครับปีนี้ปีหน้าเนี่ยเขาจะทำกุรบานแล้วเขาเก็บตังค์ตั้งแต่ต้นปีเลยนะเดือนละร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยแล้วแต่นะครับเพื่ออะไรเพื่อจะซื้อส่วนกุรบานแล้วก็แจกนะ อันนี้แหละครับเป็นการทดสอบจิตใจของมนุษย์นะครับว่าเราจะรักทรัพย์สินหรือรักที่จะทำตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับด้วยความตั้งใจจริงแล้วก็ด้วยความบริสุทธิ์ใจอัลลอฮฺบอกแต่การยำเกรงของพระเจ้าเท่านั้นล่ะจะถึงพระองค์นะครับ อัลลอฮฺบอกอีกนะครับว่า กะซาลิกะซักคอรฮาละกุมลิตุกับบิรุลลอฮ์อะลามาฮาดากุมนะเช่นนั้นแหละเราได้ทำให้มันเนี่ยยอมจำนนต่อพวกเจ้า นะ อัลลอฮ์ได้ทำให้สัตว์กุรบานเนี่ยยอมจำนน มันจะประยศขนาดไหนจะดื้อขนาดไหนเมื่อถึงเวลาจริงเนี่ยมันก็ต้องยอมจำนนนะยอมให้เราได้เชือด เพื่อเป็นอุทิยะเพื่อเป็นกุรบานถวายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อพวกเจ้านั้นจะได้แซ่ซ้องอัลลอฮ์อย่างเกรงไกรต่อการที่พระองค์นั้นทรงชี้แนะแก่พวกเจ้านะ เพื่อเราจะได้ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะที่พระองค์ได้ชี้แนะฮิดายะห์ทางนำต่างๆให้กับเราให้เราอยู่ในดุนยาอย่างถูกต้องไม่หลงผิดไม่คิดผิด นะครับ และหลายคนก็ขอดุอานะครับเหมือนที่รอซูลได้ขอดุอานะรอซูลบอกไว้นะครับว่า วะมายุริลลอฮุบิค็อยรันยุฟักกิฮุฟิดดีน ใครก็ตามที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาได้รับความดีนี่ยุฟักกิฮุฟิดดีนพระองค์จะให้เขามีความเข้าใจในศาสนาเมื่อเราเข้าใจแล้วเราก็ปฏิบัติได้ถูกต้อง นะครับไม่ว่าใครจะพูดแบบไหนอย่างไรอันนั้นก็เป็นเรื่องของมนุษย์แต่หลักการก็คือหลักการความจริงก็คือความจริงสัจธรรมก็คือสัจธรรมมันหนีไม่ออก นะครับ บางคนก็พยายามพูดเข้าข้างตัวเองนะเหมือนเดินบนถนนนะครับปิดตานะ เอามือปิดตาซะแล้วก็เดินบนถนนนะครับ เป็นลักษณะแบบนั้นถ้าข้าเปิดมือออกสักนิดนึงลืมตาสักหน่อยดูข้อเท็จจริงที่สำคัญก็จะเข้าใจ รอซูลยังบอกว่าวะมายุริลลอฮุบิค็อยรันยุฟักกิฮุฟิดดีนใครที่เขาอัลลอฮ์ประสงค์จะให้เขาได้รับความดีนะพระองค์ให้เขามีความเข้าใจศาสนาอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับและท้ายสุดอายะนี้อัลลอฮ์บอกวะบัชชิริลมุขบิตีวะบัชชิริลวะบัชชิริลมุฮซินีนนะครับและจงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่ทำความดีเถอะ ข่าวดีตรงนี้นะก็คือเขาจะรับการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับสวนสวรรค์ที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เตรียมไว้ให้เขาแล้วนั่นเอง นะครับพี่น้องครับเราอยู่ในดุนยาในชั่วคราวเท่านั้นเอง นะครับ พยายาม <coughs> เสาะแสวงหาความจริงพยายามยืนหยัดในการปฏิบัตินะครับเมื่อเราเรียนรู้ศึกษาเข้าใจแล้วเน้นที่การปฏิบัติด้วยนะครับอย่าปล่อยผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความดีนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราให้เราได้ทำนั้นให้เรารีบทำเถอะนะครับรีบทำเต็มกำลังความสามารถของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นละหมาดฟัรดูหรือสุนัตนะครับอะไรที่เป็นสุนนะของรอซูลรีบทำนะเพราะมันเป็นแบบอย่างที่รอซูลปฏิบัติเอาไว้และเป็นสาเหตุหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรักพวกเรานะครับเหมือนที่อัลลอฮฺบอกนะครับว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมนะมุฮัมมัดจงประกาศเถอะนะใครที่ก็ตามที่เขารักอัลลอฮ์เนี่ยให้ปฏิบัติตามฉันก็คือให้ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ปฏิบัติตามนะครับไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวว่าฉันรักท่านนบีไม่ใช่ การรักท่านนบีการรักอัลลอฮ์ก็คือให้ปฏิบัติตามท่านนบี ยุฮิบกุมุลลอฮ์แล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะรักพวกท่าน นะวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมแล้วก็จะอภัยโทษในความผิดต่างๆให้กับพวกท่าน มันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากนะเพราะนั้นให้เรานะครับยืนหยัดในการปฏิบัติตามสุนนะห์ต่างๆของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็รังเกียจแล้วก็ปฏิเสธการทำบิดอะห์ทุกๆอย่าง สิ่งอะไรที่เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมมาในศาสนาเนี่ยตัดทิ้งไปเลย ต่อให้ทำกันทั้งประเทศนะครับหรือทำมาอย่างมากมายเป็นระยะเวลาอันยาวนานถ้ามันเป็นสิ่งที่ต่อเติมในศาสนาเป็นสิ่งที่ไม่มีหลักฐานเราก็พร้อมที่จะสลัดทิ้งไปอย่าให้มาเกี่ยวข้องกับตัวของเรานั่นเองนะครับทั้งนี้เพื่อเรานั้นจะได้กลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพที่บริสุทธิ์ผุดป่องในสภาพของคนที่มีตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพของบ่าวในสภาพของบ่าวที่กตัญญูรู้คุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั่นเองครับก็ฝากพี่น้องตัวนี้นะครับวันนี้เราถือศีลอดกันนะครับแล้วก็ขอดุอามากๆนะครับต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะวันนี้เป็นวันวุกูฟเป็นวันที่พี่น้องของเราได้ที่ไปทำฮัจญ์ไปพำนักอยู่ณทุ่งอาราฟะห์ไปอ่านอัลกุรอานไปขอดุอาไปอิสติฆฟาร์กันที่นั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้แล้วพรุ่งนี้เรามาละหมาดละหมาดอีดอัลฎอฮากันนะครับเวลาเจ็ดโมงตรงนะครับเจ็ดโมงเช้าหรือพี่น้องจะเตรียมตัวมาละหมาดซุบฮีแล้วก็อยู่เลยก็ได้นะครับถ้าฝนฟ้าไม่ตกเราก็จะมาที่มุศลาด้านล่างนะครับแต่ถ้าฝนตกก็จะต้องขึ้นมามัสยิดนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องมาตัวนี้ครับ أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.